สวัสดีตอนเช้าๆครับทุกคน วันนี้ครับบ่าวชัยภูมิจะพาทุกคนมาปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยแปลงใหม่ครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวเราไปดูเบี้ยกล้วยกันครับเป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ นี่ครับ เก็บลงหลุมนะครับแล้วก็คนปลูกก็ปลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูเบี้ยกล้วยกันครับ
ได้ไปอีกซ่องหรอปะ ไปอีกซ่องเรื่องหลัง
นี่ครับยกลงยกลง
เย็นล่าเย็นล่า
มือนี่เก้มาแบกกล้วยเด้เก้เสือแดงมาแบกกล้วยเด้ เอาเขามาใส่ชุดแดงมาเนี่ย
นั่งมา
โอ้ย
ครับเบี้ยกล้วยครับ
ใส่ชุดแดงแบกกล้วยได้ไหมเนาะ
เทไปเนี่ยเดี๋ยวเราอุ้ยลืมอัดแผ่นมา มันจะไม่เห็นหู
เห็นหงเห็นหง นี่ครับเขาจะใส่รถเทรลเลอร์มาอย่างนี้นะครับ อีก3คันอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปนะครับตอนนี้เอายายเก็บฝั่งนี้ก่อนนะครับ กล้วยครับต้องปลูกตอนเช้าครับ นี่ครับเราลงรถมาเราใส่หลุมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับปลูกตามก้นมาครับ นี่ทีมงาน ยายกล้วยนะครับ ยายเบี้ยกล้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูลักษณะของต้นกล้วยครับเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนี่คือ ต้นกล้วยนะครับเพาะเนื้อเยื่อนะครับ สูงประมาณ15 เซนนะครับ เขาก็จะใส่ กระถางมาแบบนี้นะครับ กล้วยพร้อมปลูกนะครับเป็นกล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อนะ กล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ป่านี้นะครับจะปลูก1กอนะครับ3ต้นนะครับ ป่าก่อนหน้านี้จะปลูก1กอ4ต้นนะครับ ป่านี้เขาเอาแค่3ต้นนะครับ ระยะห่างของแถวก็อยู่ที่4 เมตรนะครับ ระหว่าง กอก็อยู่ที่2 เมตร 50นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เขาจะปลูกตอนเช้าครับสายมามันจะร้อนนะครับ พันธุ์กล้วยของเรา แปลงนู้นนะครับแปลงนู้นปลูกไปประมาณ8 เดือนแล้วครับยังไม่พาท่านผู้ชมไปชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกล้วยตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวเอากล้วยลงช่วยเขาก่อนนะครับ
ยายตะกร้า พอเขาไล่นี้เป็นเก็บกันนั่นเองพอดีโอ้กูจะมาสุดยอดคนนะวะ หนีไปตีไปเลยหนีเลย
เนี่ยอยู่ บอกไม่ยายกล้วยเนี่ย
คนบ้านใด
เบิดเลย
นี่ครับเรียกกล้วยเรา
ไปได้ก็ไปนะ
ไปอยู่กันที่เขียวเนี่ย
ไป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 
ที่เขียวไอ้ตุ้ย
คือขาด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม สู่บ่ไปกับสู่ขึ้นเก่า
แม่หนูหน่อยบอกแดงจ้อ โอ้ย
เหนื่อยไม่ว่าคอยค่าหน้าหน้าใหญ่ เหนื่อยไม่ว่าคอยค่าหน้าใหญ่เอ้า
มาปลูกกล้วยมาย่อกล้วยล่องเหี่ยเฮ็ดยังไงน่ะ โอ้ บรรยากาศดีครับมีรถไฟให้ชมด้วยครับ ครับหลังจาก เอากล้วยลงเสร็จนะครับ แล้วก็มาทำการปลูกกัน นี่ครับ หลุมแล้วก็ขุดไม่ลึกครับ ประมาณเท่า กระถางนะครับสามารถลงได้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ มาดู ต้นกล้วยเขาครับนี่ กล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับนี่ รากเขาเดินดีมากครับ นี่ครับลักษณะของต้นพันธุ์เขานะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาปลูกก็ตั้งลงอย่างนี้เลยนะครับนี่ ครับ ครับ3ต้นนะครับ แบบนี้นะครับ2ต้นนะครับอยู่ฝั่งทางทิศ ตะวันออกกับทิศใต้นะครับส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับเขาจะไว้ฝั่งทิศเหนือนะครับ เขาจะปลูกเป็นแนวเดียวกันหมดนะครับ ต้นฝั่งต้นเดียวนะครับจะหันไปทางทิศเหนือนะครับ วันนี้ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เขาจะปลูกนี้ครับนี่ กล้วยเขาขุดแบบนี้ครับขุดไม่ลึกเหมือนบ้านเราครับเพราะว่าเขาใช้กล้วยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็เอาดินถมครับ นี่ครับดินก็ นี่ครับมีหินมีอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะครับ ลักษณะดินเขา ส่วนมากจะเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวปนหินนะครับ แล้วก็ถม ครับถมแบบนี้เลย หลังจากปลูกเสร็จนะครับเขาก็จะปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยแค่น้ำก่อนนะครับปุ๋ยยังไม่ให้นะครับ ให้กล้วยมันฟื้นตัวก่อนนะครับ สายน้ำก็เป็น3เส้นนะครับ รวบน้ำ3เส้น เอาหัวหน้าผู้เก็บกระถาง คนเก็บกระถาง
เขาเห็นแล้วเขามาซิกดอกเว้ย อย่าใส่ไปเลย
ไอ้เนาะคนเอาใส่ได้ผมไม่ได้เอาใส่ได้ ย่างเก็บถาดพร้อมยิบเขาพร้อมว่างยาเนาะ
ปลูกไปฮอดไม่ได้
ปลูกไปปลูกไป
กินเขาเด้
เร็ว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 เขาถ่ายกินเข่าอยู่
มาตรฐานเลยพี่นนท์นั่นแหละสุดยอดดีๆนะดีมาตรฐานเลย
เอาดีๆเอาดีๆนี่ครับ ดินหิน ผสมกันอย่างนี้เลย ปลูกง่าย ปลูกง่ายว่าจะว่า
ง่าย ยนเอาไปไกลตอนนี้ครับเก็บเอา
นี่ครับ กล้วยหอมคาเวนดิช นี่ครับ3หลุม โอ้ฝั่งนี้หินขึ้นหลายเถอะ นะครับมีก้อนหินครับนี่ เอาดีๆบริเวณ
ตัดกล้วยไปทาไร้รถหลวงพ่อ
กล้วยคือต้นงามเหรอต้นนี้ไหม
ต้นใหญ่
นี่ครับกล้วย สวยเลยครับ
สายยางอย่างนี้
รอบนอกครับเป็น4ต้นนะครับ เฉพาะรอบนอกนะครับขุด4หลุมนะครับปลูก4ต้นนะครับ
ตัดกล้วยวันนี้ตัดแต่ขี้เมื่อยหรอกทางในดื้อ อยู่บ้านก็ได้
ไปหัวเราสิกลับแล้ว ไปหัวเราสิเมื่อเราแล้ววะ
ไม่เขา
แปลงนี้นะครับสร้างโรงเรือนก่อนนะครับ เพราะว่าสร้างโรงเรือนก่อนมันจะทำง่ายครับ อันนี้ทำไม่ถึงเดือนครับโรงเรือนเสร็จแล้วครับ แต่ถ้าปลูกกล้วยก่อนมันจะทำยากครับ เนี่ยโรงเรือนเสร็จ เดี๋ยวแต่ผ้ามุ้งครับ แดดเริ่มออกแล้วเจ้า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  แดดออกแล้ว
ปกติเด่นเพื่อได้เห็ดเหมาเด้
ใส่น้ำใส่น้ำ
เป็นจังได๋พ่อใหญ่เฒ่า
เมื่อยหรอกนี่
เดี๋ยวจนบ่เหลือแล้วนี่
สวัสดีครับ
ไอ้ยกผมอยู่กับกูเลยนี่
นี่ครับ พี่ นี่คุณ โอ้ มาริโอเข้ามาปลูกกล้วยปะ โอ้โห พ่อมาริโอ พ่อมาริโอมาปลูกกล้วย พ่อมาริโอมาปลูกกล้วยครับนี่
ต้องสลับไปเรื่อยๆ เด้
ลูกพี่เวทไปเปลี่ยนเสื้อใส่สีแดงมา
ไม่กันที่วะ
เสร็จไปแล้วครับสำหรับเช้านี้นะครับ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งไว้ปลูกพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เพราะว่ามันแดดร้อนแล้วนะครับ กล้วยก็ประมาณนี้ครับ วิธีการปลูกนะครับ สามต้นนะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จนะครับ ก็จะเปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำใส่ นี่ครับ ดินก็มีทั้งหินทั้งดินนะครับ ปนกันไปนะครับ เป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนก้อนหินครับ เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็ไปกินข้าวกันนะครับ กินข้าวเช้ากัน แล้วค่อยไปทำงานต่อนะครับ นี่ครับ รอบนอกนะครับ ติดถนนแบบนี้นะครับ จะปลูกเป็นสี่ต้นนะครับ เป็นแนวกันลมไว้นะครับ เนี่ยไอ้หมี ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ